แมสผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับมันจะเป็นแมสเด็กนะครับ ผมเห็นว่าของมันถูกมากเลยนะครับ สิบแปดบาทนะครับ
เออสี่สิบเจ็ดสี่
ผมก็
ปรับ
ผมก็จะลองสั่งมาดูนะครับ นี่ครับแมสนะครับ
ปรับหน้าให้
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ
อร่อยน้ำผิว มาอีก
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ โอ้โห ข้างในเป็นรูนะครับ ข้างในเป็นรู อ่า รู้สึกว่าจะเข้าไปได้นะครับ อ่า อะไรของมันเนี่ย
กอดไอ้
รู้สึกว่าข้างในเป็นรูโพรงเลยครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นแค่รูนะครับ
น่า
เดี๋ยวดึงออกเลยนะครับ
เอามากอดไอ้
อืม ดึงออกเลยนะครับ
ปรับแล้วหน้าบ่
อ่าครับ โอ้โห นี่มันส่งมาแบบอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย พี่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 ไปล้างมือก่อน พี่ไปล้างมือก่อน
ส่งมาอย่างน่า
ดูดิครับ ดูมันส่งมานะคะ ดูการแพ็คของเลยครับ
จุดมอแสดงยังไง
ดูการแพ็คของดีครับ เออก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ นี่ นี่แม่ไอพิว เดี๋ยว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 ไอพิวไอถือก่อนดิไอถือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้จับ
ไป
เอาพิวพิวไม่ต้องถือให้ยายถือ นะครับ เอาออกมาแล้วนี่ครับให้เอตะกล้องดูก่อนนี่นะครับ แมสเด็กน้อยนะครับ
มันเคย
นี่ครับห้าสิบชิ้นนะครับสิบแปดบาทนะครับ แต่อย่าเพิ่งฉีกครับอย่าเพิ่งฉีกนะดูอะไร
มันทมคลั่งไป
อ๋ออันนี้เขาก็ใส่กล่องมาให้ด้วยนะครับ ใส่กล่อง กล่อง กล่อง กล่องเพื่อเราจะเอาใส่นะครับ
หน้ากอง
นี่แหละครับ นี่กล่อง กล่องหนึ่งครับ
กอง
นี่เขาเอาจากกล่อง
กองไอ้เจโอ้นี่แก
ใช่ยายไปเลย อันนะครับทีนี้ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ของสิบแปดบาท